ความสบาย โทร ศูนย์สอง สองหนึ่งห้า แปดหกหนึ่งหก ศูนย์สอง สองหนึ่งห้า สามเก้าสี่ห้า
ท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องเคยได้ยินหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงลักษณะของบรรดาลูกหลานของท่านนบีอาดัมนั่นก็คือมนุษย์หรือเปล่าครับกุลลูบานีอาดัมคอตตอวะคอยรุลคอตตออีนัตตะวาบูนครับลูกหลานของท่านนบีอาดัมมนุษย์ทุกคนนั้นมีความผิดผิดแล้วผิดอีกแต่บุคคลที่ดีที่สุดในหมู่ผู้กระทำความผิดนั้นคือบุคคลที่กลับเนื้อกลับตัวแล้วกลับเนื้อกลับตัวอีก
ดังนั้นในวันนี้เนี่ยอยากที่จะเชิญชวนนะฮะทำซุนนะห์ตรงนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือให้โอกาสแก่คนที่ผิดพลาดกลับตัวมาสู่หนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดถือว่าเราได้ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุนนะห์ในการที่จะอยู่ร่วมกับคนที่ผิดพลาดแต่มีจุดประสงค์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงให้เขานั้นกลับสู่หนทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับ
อย่าลืมนะครับพบกันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้
เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ทำให้รักพระองค์มา
เตรียมตัวพบกับไวอีเวนต์มหกรรมความดีที่จะเปลี่ยนทุกพื้นที่ให้เป็นสีขาว ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้พบกันที่ปัตตานี ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่สตูล หก ธันวาคมที่หนองจอก สอง มกราคมต้นปี ห้าแปด ที่เขาใหญ่เที่ยง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี ห้าแปด ที่หาดใหญ่ และ ยี่สิบแปด มีนาคมที่กรุงเทพมหานคร รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ทาง White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกวันพฤหัสเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีพบกับรายการอัลบยาน
I'm feeling calm, I'm feeling good, just
คุยสนุกสนุก
in every day, in every way,
มีสาระ
I feel true, 'cause
กับ
my side and the Prophet
อาจารย์มูลิศทิมเสน คุณฮุนเซนโมมิน ในรายการคุยถูกคอ
Allah's made me smart.
ทุกวันพุธเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงที่เดียวทาง White Channel
And the Prophet's my guide. La ilaha illallah.
ตลอดเวลา ทั้งวันและคืน ใจเย็ดยืนสร้างความดีกับที่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
رغم الظلام يلفه لف السوار. ردي أباطيل الطغاة وأبحري بالدين لا تخشين أمواج البحار، ولتشمخي بالدين حتى تسعدي، وامضي به في دربك أسمى شعار.
ข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจในเรื่องราวของหลักการอิสลามท่านผู้ชมก็สามารถที่จะฝากคำถามของท่านผ่านเข้าสู่รายการได้นะครับและรายการในค่ำคืนนี้กับดอกไม้แห่งอิสลามนะครับท่านวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยและให้ความกระจ่างกับท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้ครับท่านอาจารย์ซิดดีก มูฮัมหมัดซาอิดครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะห์มะดูฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีม วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์สบายดีครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ก็เป็นอีกเวลาหนึ่งนะครับที่ผมกับอาจารย์ได้มาพบกันพร้อมๆกับท่านผู้ชมที่รับชมรายการทาง White Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
กับรายการดอกไม้แห่งอิสลาม
ครับ
ก็เป็นเรื่องของคำรายการที่เกี่ยวกับถามตอบปัญหาเรื่องราวของหลัก
คือคือรายการเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าดอกไม้แห่งอิสลามเนี่ย
ครับ
มันเป็นหนึ่งในตัวแทนแห่งความสวยงามของอิสลาม
ครับ
ความงดงามความเพลิดเพลินของอิสลามนะครับ
ฮะ
ว่าในเรื่องครอบครัวบ้างว่าในเรื่องการปฏิบัติต่อกันและกันเกี่ยวกับเรื่องมารยาทอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ฮะ อืม ครับ
ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ เปิดโอกาสให้มุสลิมะห์ นะครับที่อยู่ในครอบครัว
ฮะ
นะครับรวมทั้งสามีที่อยู่ในครอบครัว
ครับ
ที่มีปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการครองรักครองเรือน
อืม
นะครับได้ถามแต่ก็
ครับ
จะเปิดคำถามถามทั่วๆไปแหละนะครับด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับได้ถามกันนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
ผมได้ทราบมาว่านะครับทางอาจารย์เองก็จะมี
ครับ
ดี วี ดี
ครับ
นะครับให้กับท่านผู้ชมที่รับชมรายการในค่ำคืนนี้ด้วย
อืม
นะครับเป็น ดี วี ดี เกี่ยวกับชี้ทางกุรบาน
ครับ ครับ
นะครับหัวข้อนี้แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านผู้ชมจะโทรศัพท์เข้าไปแจ้งนะครับศูนย์
ครับ ครับ อืม
แปด สาม ผมย้ำตรงนี้นิดนึงแล้วกันตอนนี้ขึ้นหน้าจอแล้วด้วย
ครับ
นะครับ ศูนย์ แปด สามสอง
อืม
สาม แปด สาม สาม ศูนย์ สอง
ครับนี่หนึ่งเบอร์นะครับ
ครับผมอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม หก สอง แปด เจ็ด หนึ่ง
ครับนี่เบอร์ที่สอง
ครับผมเบอร์ที่สามนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์
ครับ
นะครับสามเลขหมายนี้ท่านผู้ชมที่
ครับ
<coughs> ต้องการที่จะจะได้ ดี วี ดี ชุดนี้นะครับชี้ทางกุรบานนะครับที่เห็นจากหน้าจอนี้แหละครับเป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกับเวลาที่กำลังจะมาถึงของกุรของเรื่องของกุรบานด้วยอาจารย์
ครับ วันนี้เนี่ยวันที่สิบเจ็ด
ครับ
วันนี้วันที่สิบเจ็ดของเดือนซุลกออดะห์ ไปถึงวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์
ครับ
ก็เหลือประมาณอีกยี่สิบสามวัน
อ่า
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่วันเนี่ยก็จะเข้าสู่ วันอีดุลอัฎฮา
อ่า
ซึ่งวันนั้นเนี่ย นอกจากจะเป็นวันอีดแล้วก็เป็นวันที่เราจะเชือดกุรบานกันด้วย
ครับ
และหลังจากวันอีดก็จะเชือดกันอีกสามวัน
อ่า
รวมวันอีดอีกวันก็เป็นสี่วันนะครับก็เหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าวัน
ครับ
ดูแล้วเนี่ย ความจริงวันนี้ตั้งใจจะแจกเรื่อง เอ่ออะไรนะเรื่องอย่างนี้สตรีต้องฟัง
อืม
นะครับอันเนี้ย
ครับ
เป็นเรื่องที่ฝากถึงแม่บ้านทั้งหลายนะครับครั้งที่แล้วแจกไปแล้วนะครับแล้วก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะ
<laughs> ครับ
พี่น้องที่โทรเข้ามาแล้วก็ทางบ้านก็โทรศัพท์กลับไปถามแล้วก็ ส่งให้พี่น้องเรียบร้อยไปแล้วนะครับไม่รู้จะถึงบ้างหรือยังก็ไม่รู้นะครับ
ครับ อ่า
ในสัปดาห์ที่แล้วก็แจกเรื่อง น่าเสียดายที่ ผู้ชายไม่รู้ นะครับ
อืม
น่าเสียดายที่ผู้ชายไม่รู้อันนี้แจกไปแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
วันนี้ตั้งใจจะแจกเรื่อง เรื่องอย่างนี้สตรีต้องฟัง แต่ว่าเห็นว่ามันใกล้กุรบานนะครับ
ครับ
แจกเรื่องกุรบานก่อนนะครับว่าด้วยเรื่องชี้ทางกุรบาน
ฮะ ครับ
นะครับวันนี้จะแจก หนึ่งร้อยแผ่น
หนึ่งร้อยแผ่น
หนึ่งร้อยแผ่นก็โทรไปได้เลยนะครับที่เบอร์โทรข้างล่างทั้งสามเบอร์ส่วนเบอร์โทรที่พี่น้องจะฝากคำถาม
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขึ้นให้นะครับเป็นเบอร์ฝากคำถามนะครับ
อ่า ครับ นี่ครับตอนนี้ขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว
ทั้งสายสดแล้วก็ฝากคำถามด้วยนะครับ
ครับผมอาจารย์ครับอาจารย์พูดถึงว่าเรื่องของมารยาทของมุสลิมเรา
ครับ ครับ
ใครที่ได้ชมรายการเนี่ยทุกครั้งที่ผมทำรายการดำเนินรายการผมก็จะถามว่าอาจารย์สบายดีนะครับอันนี้นี่เป็นหนึ่งในมารยาทที่มุสลิมเราควรถามหรือว่าไม่ถามก็ไม่เป็นไรหรือถ้าถามก็ก็ดีครับอาจารย์
อืม ก็เป็นเรื่องที่อนุญาตนะ
ฮะ
อนุญาตหมายความว่ามุบาห์ ถามก็ได้
ครับ
ไม่ถามก็ได้
ฮะ
แต่ถามเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความรู้สึกของความห่วงใยดีกว่า
ครับ อืม
ความรู้สึกเนี่ย
ฮะ
ความรู้สึกที่ดีเนี่ยบางทีมันมันแต่งแต้มด้วยกับคำถามด้วยกับสีหน้า
ครับ
ด้วยกับรอยยิ้มเนี่ยแบบเนี้ยมันแต่งแต้มโดยท่านนบีส่งเสริม
ครับ
ท่านนบีส่งเสริมให้ยิ้มให้แก่กันและกัน
อืม
ทำไมอ่ะ
ครับ
ก็เพื่อคนที่เห็น รอยยิ้มบนใบหน้าของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงอ่ะ
ฮะ อืม
นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ยิ้มนะอยู่ดีๆผมก็รับสลามเสร็จเรียบร้อยปั๊บคุณฮาชิมถามว่าสบายดีไหมผมก็สบายดีแล้วผมก็ทำเนี่ย ทำหน้างึมอย่างนี้เลย
ฮะ
รู้สึกยังไง
ครับหดหูหดหูใจเหมือนกันอาจารย์
อึดอัด หดหูใจใช่ไหมนบีจึงบอกว่าอิบติซามุกะฟีวัจฮิอาคีกะซอดกอ
ฮะ ครับ
รอยยิ้มที่ท่านยิ้มต้อนรับใบหน้าของพี่น้องของท่านเป็นซอดกอ
อืม
ได้ผลบุญของการซอดกอด้วยเพราะฉะนั้นถามถ่ายยิ้มแย้มนะครับแล้วก็ทักทายในรูปคำที่ดี
ฮะ ครับ ฮะ
จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้ผลบุญนะครับ
ครับ งั้นคำพูดที่ดีก็เป็นซอดาเกาะห์ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับเผอิญมีสายสดเข้านะครับ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับ
ครับเชิญครับ อ่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวรบกวนเบาทีวีเสียงทีวีก่อนนะครับ
เบาเบาอะค่ะ
อ่าครับ
ค่ะอาจารย์เนี่ยมีโต๊ะอยากจะถามปัญหาสักหน่อยว่า ละหมาดอิชาเสร็จแล้วนะนะแล้วก็ละหมาดสุนัตแล้วก็ละหมาดวิเตรแล้วเวลาดึกๆเนี่ยโต๊ะตื่นขึ้นมาเนี่ยจะละหมาดยามเย็นหรือละหมาดจะ
ตะฮัจ
ฮา
ตะ
ญุด
ญิดได้ไหมคะ
ฮัจญุด อ่า
อืมอืม
ครับผม
ค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวรอฟังคำตอบนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ครับผมครับสลาม
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อะลัยกุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับอาจารย์ครับโต๊ะเนี่ยละหมาดอิชาแล้ว
อืม
ละหมาดสุนัตแล้วละหมาดวิเตรแล้วตอนนี้อาจจะตื่นขึ้นมาในช่วงดึกอาจารย์ครับอยากจะละหมาดตะฮัจญุดอีกเนี่ยได้ไหม
ครับ ครับ อืม เออพี่น้อง ถ้าพี่น้องถามแบบนี้เนี่ยผมสบายใจ
ฮะ
สบายใจแบบไหนรู้ไหม ท่านถามเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดสุนัตท่านถามเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดตะฮัจญุดละหมาดสุนนะห์ในยามค่ำคืนเนี่ยผมนี่สบายใจแสดงว่าฟัรดูไม่ต้องถามละ
ฮะ ฮะ
ท่านเนี่ยคงจะละหมาดฟัรดูครบเรียบร้อยหมดนะ
ครับ
จึงคิดที่จะละหมาดสุนนะห์ในยามค่ำคืนที่เรียกว่าตะฮัจญุดหรือเรียกว่ากิยามุลเลนก็ได้หรือซอลาตุลเลนก็ได้นะครับคืออย่างนี้ท่านนบีสอนเอาไว้นะครับว่าใครที่เกรงกลัวว่า
ครับ
ในตอนดึกๆนะอาจจะไม่มีโอกาสขึ้นละหมาดตะฮัจญุด
ครับ
ก็ให้เข้าละหมาดวีเตสไว้ตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลย ละหมาดอิชาตามด้วยสุนัตสองรอกอะห์แล้วก็วีเตสอีกสามละหมาดวีเตสไปให้เรียบร้อยเลย
ฮะ
นะ เอ่อถ้าหากว่าได้มีโอกาสขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดก็ขึ้นมาแล้วก็มาละหมาดตะฮัจญุดทีละสองทีละสองทีละสองนะครับ
ครับ
เอ่อไปจนกระทั่งถึงแปดรอกอะห์แล้วก็หยุดไม่ต้องละหมาดวีเตสอีก
ฮะ อืม
เพราะเราได้ละหมาดวีเตสในตอนหัวค่ำไปแล้ว
ครับ
นะครับส่วนถ้าเกิดว่ามั่นใจว่ามีนาฬิกาปลุกแล้วคืนนี้ตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะขึ้นละหมาดตะฮัจญุด
ครับ
แล้วก็มีนาฬิกาปลุกไว้เรียบร้อยแล้วถ้ามั่นใจอย่างนี้นะ
ฮะ
ให้เอาละหมาดวีเตสเนี่ยไปอยู่ท้ายละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดตะฮัจญุดเสร็จก็ละหมาดวีเตสเลยเอาวีเตสเนี่ยไปไว้ในตอนท้ายของกลางคืนตอนท้ายของของละหมาดตะฮัจญุด
ครับ ครับ
อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ศาสนาถือว่าดีกว่า
อ่า
เพราะท่านนบีบอกว่าละหมาดวิเตรในยามในตอนท้ายๆของกลางคืนเนี่ยนะครับมาลาอิกะฮ์จะมาเป็นพยานให้นะครับฟะซาลิกะอัฟดอลนบีบอกว่านั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีกว่าประเสริฐกว่า
อืม ครับ
เพราะนั้นท่านเลือกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเกรงกลัวว่าจะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดไม่ไหว
ฮะ ครับ
ละหมาดวิเตรตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลย
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าลุกขึ้นมาละหมาดวิเตรได้ก็ในเมื่อละหมาดวิเตรไปแล้วในตอนหัวค่ำก็ไม่ต้องละหมาดวิเตรอีกหลังจากเสร็จสิ้นจากการละหมาดตะฮัจญุด
ครับ ตะฮัจญุด
เพราะท่านนบีสอนว่าลาวิตรอนฟิลเลนไม่อนุญาตให้ละหมาดวิเตรสองครั้งในคืนเดียวกัน
ครับอาจารย์ครับพูดถึงว่า
นะครับ
ผลบุญที่เราจะได้ สมมติว่าเรามั่นใจแหละว่าเราเนี่ยอยากจะตื่นขึ้นมาละหมาดเนียดไว้เลยตั้งใจไว้เลย
อืม อืม ครับ
ทีนี้บังเอิญ
ครับ
เราไม่ได้ตื่นขึ้นมาตะฮัจญุดตื่นมาแล้วเนี่ยได้เวลาซุบฮีพอดีผลบุญที่เราตั้งใจไว้เรายังได้ไหมครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำ
อืม ครับ โอ้ตรงนี้ได้เพราะท่านนบีบอกเอาไว้นะครับว่าใครก็ตามแต่ก่อนจะนอนเนี่ย
อืม ครับ
ตั้งใจที่จะละหมาดวิเตรไอ้ละหมาดตะฮัจญุดในคืนนั้น
ครับ
แล้วเผอิญนอนไปจนกระทั่งเข้าเวลาซุโบฮ์
อ่า
ท่านนบีบอกว่ากุติบะละฮูกุติบัตละฮูศอลาตุลเลน ละหมาดในยามค่ำคืนคืนนั้นเนี่ยถูกบันทึกผลบุญให้แก่เขาแล้วด้วยความที่เขาตั้งใจ
อืม ฮะ
ใช่ไหมวะเนามูฮูซอดกอนบีบอกว่าการนอนของเขาเนี่ยอัลลอฮ์ซอดกอให้
ครับ อืม
อัลลอฮ์ให้เป็นกุศลทานนะครับอัลลอฮ์ให้เป็นซอดกอให้แก่คนคนนั้นเนี่ยที่เขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดแต่เผอิญหลับลึกไปนิดนึงเลยไปจนกระทั่งถึงซุโบฮ์นะครับตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับผลบุญด้วยนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ครับ
ครับ
เวลาที่เรากลับจากทำงาน
อืม
ถึงบ้านแล้ว
อืม
นะครับมักริบเนี่ยก็เรียบร้อยเราเราละหมาดมักริบนะครับอันนี้
ครับ อืม
เราอาจจะรับประทานอาหารมื้อมื้อมื้อเย็นเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ช่วงเราช่วงระหว่างที่เรารอจะละหมาดอิชา
ครับ
บังเอิญวันนั้นเพลียมากอาจารย์เนื่องจากว่ารถติดคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
ก็เผลอหลับไปตอนนี้มันไม่ได้หลับแบบตื่นขึ้นมามันหลับยาวไปตื่นอีกทีคือซุบฮีเลยแหละครับอาจารย์แล้วเราก็ไม่ได้ละหมาดอิชา
อืม อืม ครับ
แล้วเราตื่นมาเข้าซุบฮีแล้ว
อืม
เราละหมาดเรียกว่าละหมาดใช้หรือกอดอของอิชาได้ไหมหรือว่า
อืม อืม
เราเกิดโทษจากการที่เราทิ้งละเลยตรงนั้น
อืมทีหลังอย่าไปทำอย่างนั้น
ครับ
เวลาละหมาดมักริบเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวพิพรีนะ
ฮะ
ก็ตรงนั้นหาอะไรทำซะ อย่าไปนอนเอนหลัง
ฮะ
ถ้าเอนหลังหลับไปแล้วแล้วก็มันจะหลับลึกเพราะเราบางทีเพลียมาทั้งวันใช่ไหม
ครับ
ก็หากิจกรรมอะไรทำนะครับเล่นกับลูกบ้างแล้วก็นั่งคุยกับภรรยาบ้างพอเข้าละหมาดอิชาก็ละหมาดเลยจะได้ไม่พลาดนะ
ครับ อ่า ฮะ
ถ้าเกิดไปเอนหลังก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่นบีรังเกียจ นะครับท่านนบีนั้นยักรอฮุลเนามะกับลลอิชาวัลหะดีษบะดะฮาท่านนบีรังเกียจการนอนก่อนละหมาดอิชา และนบีก็รังเกียจการที่จะมานั่งพูดคุยกันในเรื่องที่ไม่จำเป็น
ฮะ
หลังละหมาดอิชา
ครับ
ละหมาดอิชาแล้วก็ให้นอนจะได้มีโอกาสลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดนะครับทีนี้ถ้ามันหลับจริงๆไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เลยไปจนกระทั่งถึงเวลาซุโบฮ์
ครับ
ท่านนบีก็สอนเอาไว้นะ มันนามะอานิสศอลา เอานะซียฮา ฟัลยุศ็อลลิฮาอิซาซะกะรอฮาลากัฟฟารตะอิลลาบิซาลิกนะครับ ใครก็ตามแต่ที่ลืมละหมาดจริงๆนอนจนกระทั่งเลยเวลาละหมาดแล้วก็ลืมละหมาดจริงๆเขาจงละหมาดทันทีที่นึกขึ้นได้
ฮะ ครับ
หรือทันทีที่ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาก็ละหมาดอิชาก่อนก่อนที่จะละหมาดซุโบฮ์นะครับนั่นแหละคือทางแก้ไขแล้วก็ไม่ถือว่ามีความผิดเพราะท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะละเลยการละหมาดนะครับเพียงแต่ว่ามันนอนหลับไปจริงๆนะครับ
ฮะ ครับผมครับตอนนี้มีสายสดเข้ามาอาจารย์ครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับผมเชิญครับ
ครับ
ค่ะถามถามคำถามนะคะ
ครับเชิญครับ
ครับ
อ่าแม่สามีจะทำกุรบันนะคะแล้วก็แม่สามีมีลูกทั้งหมดหกคนแล้วก็ต้องการจะเหมือนกับว่าให้ลูกๆแบ่งให้ลูกๆคนละส่วนคนละส่วนอย่างเงี้ยจะได้ไหมคะ
อืม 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 ครับ ครับ
ครับครับเดี๋ยวเราฟังคำตอบนะครับ
อืม
อีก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 คำถามหนึ่งค่ะ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ครับ
พอดีวันก่อนนี้อาจารย์ซิดีแจกซีดีอะไรนะน่าเสียดายที่ผู้ชายไม่รู้แล้วก็โทรไม่ทันนะคะ
อ่า
อยากจะได้จะทำยังไง
เอาเอางั้นเอางั้นโทรไปตอนนี้แหละเบอร์เนี่ยเบอร์เบอร์สามเบอร์ข้างล่างเนี่ย
ที่จะได้อีกคะ
อ่า
พออนุโลมให้สายหนึ่งเอา
ครับ
นะครับ
ให้นะคะ
โทรไปเบอร์เนี่ยเบอร์ข้างล่าง
อ่า
จ้าจ้า
เนี่ยนะ
สามสามสามหมายเลขข้างล่าง
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากค่ะขอให้อาจารย์อัลเลอฮ์คุ้มครองทั้งสองเลยนะค
อนุโลมอนุโลมให้กะสายหนึ่ง อามี
อัลฮัมดุลิลลาห์อา
ะ
นอามีนครับตอนนี้เราเรา
มีนครับ
ค่ะ
แจกนะครับตอนนี้เราแจก ดี วี ดี เรื่องชี้ทางกุรบานนะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับสามเบอร์นั้น
ค่ะ
อ่า
ถ้าโทรเบอร์อื่นไม่ได้นะครับครับ
<laughs> ครับจะก็รอครอนครับ
โทรไป
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
นะครับ โทรไปแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่อย่างชัดเจนนะ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยแจกร้อยแผ่นตีกลับมาห้าอย่างนี้ตีกลับมาสามอย่างนี้ไปเช็คดูแล้วอ้าวชื่อที่อยู่ท่านให้ไม่ชัดเจนอันนี้เราไม่ตามแล้วนะถือว่ากอดกอดัดของ
ฮะ ฮะ
คือท่านไม่ได้รับเพราะว่าท่านแจ้งชื่ออยู่เนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ
ครับผมครับนี่กลับมาที่คำถามของ มุสลิมะเมื่อสักครู่
ครับ
แม่สามี
อืม
นะครับมีลูกหกคนอันนี้จะทำกุรบานให้กับทั้งหกคน
ครับ อืมได้เลยไม่มีปัญหา
ฮะ
เราเป็นคนออกสตังค์นะครับแต่ว่าลูกๆเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยหกคน
ฮะ อืม
นะ เรียกมารู้เรียกมารับรู้ว่านะแม่นี่ทำกุรบานให้แก่ลูกๆทั้งหมดนะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ให้แก่หลานๆทั้งหมดนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าถึงเวลาวันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์มาถึงเนี่ย
ครับ
พวกคุณเนี่ยก็จะต้องงดจากการตัดการถอนการเล็มการคลิป
ฮะ
คลิปขนและผมรวมทั้งหนวดเคราเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันอีดจนกระทั่งถึงกุรบานถูกเชือด
ฮะ
ต้องทำอย่างนี้นะบอกกับเขาด้วย
ครับผมครับตอนนี้อีกสายหนึ่งจากทางบ้านครับเชิญครับ
นะครับ ครับ ครับ
ครับเชิญครับ
<coughs> สงสัยหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วอ่ะครับ
คือพี่น้องต้องรอจังหวะนิดนึงนะบางทีอ้าวมาแล้วมาแล้ว
อ่าฮะอ่ะมาแล้ว ครับ
ต้ม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เชิญครับผม
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
เอ่ออยากจะถามอาจารย์นิดนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อกรณีผมมีพอดีผมมีลูกสะใภ้นะฮะ
อืม
แล้วทีนี้แกก็ตั้งครรภ์
อืม
แล้วก็ไม่ทราบว่า ปอโซสุนัตนี่เหมาะไหมสำหรับคนที่ตั้งครรภ์
สุนัตใช่ไหม
สุนัตครับแล้วก็หรือว่า
แสดงว่าฟัดดูครบแล้วใช่ไหม
หรือว่ายังไง
ไม่ฟัดดูเนี่ยครบแล้วใช่ไหม
ก็ดูนี่ครบแล้ว
อัลฮัมดุลิลลาห์ตั้งครรภ์กี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนกว่าละเกือบสี่เดือนละ
สามเดือนกว่าแล้วอืมอืม
ฮะ
ฮัมดุลิลลาห์เดี๋ยวตอบให้นะ
ครับ ครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ผมเดี๋ยว
เชิญครับ
ครับ
เราก็รอคารันครับ
ครับสลามอะลัยกุม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
เออกรณีนี้เนี่ยผมที่ถามว่าเอ่อตั้งครรภ์กี่เดือนเนี่ยก็เพื่อที่จะรู้ว่าเดือนรอมฎอนมันผ่านมาประมาณเกือบสองเดือนแล้ว
ใช่ครับฮะ
ใช่ไหม ก็แสดงว่าตั้งครรภ์ในช่วงรอมฎอนนั่นแหละนะครับแล้วก็ช่วงนั้นยังถือศีลอดไหว
ฮะ
นางก็ถือศีลอดของรอมฎอนครบเรียบร้อยแล้วนะครับแปลว่าตอนเนี้ยครรภ์มันสามเดือน เอ๊จะถือศีลอดสุนัตเนี่ย มันเหมาะสมอย่างไรมันควรไม่ควรอย่างไรนะครับพี่น้องให้ดูแบบนี้
ครับ
ถ้า ร่างกายของเธอเนี่ยรับไหว ไปปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์บอกว่าโอ้ไม่เป็นอะไร นะครับไม่เป็นอะไรร่างกายเธอก็รับไหวนะครับถ้าอย่างนั้นเธอจะถือศีลอดก็เป็นส่วนความประเสริฐที่เธอจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ฮะ ครับ
เช่นการถือศีลอดประจำสัปดาห์นะครับหรือการถือศีลอดในช่วงวัน
อืม
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ของเดือนอาหรับนะครับก็แล้วแต่ได้เลยนะครับหรือช่วงเนี้ยเข้ามาในวันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์จนกระทั่งถึงวันที่เก้าซุลฮิจญะห์เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มีสุนนะห์ให้ถือศีลอดด้วยโดยเฉพาะเน้นหนักในวันที่เก้าซุลฮิจญะห์ก็คือวันอาราฟะห์
ฮะ
เนี่ยก็ถือได้เลยถ้าหากว่าถือแล้วไม่เกิดอันตรายต่อเด็กในครรภ์ให้ดูตรงนี้นะถ้ามันเกิดอันตรายต่อเด็กในครรภ์อย่าไปถือนะ
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ฮารามเลยนะครับ
ครับครับมีสายทางบ้านต่อมาเลยครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลาม
ครับผมเชิญครับผม
ครับ
ก็จะถามว่าเนี่ย
ครับเชิญเชิญถามได้เลยครับ
ครับแต่ถามว่ามีเขาจัดฟุตบอลกันแล้วก็ คนที่มามาเตะฟุตบอลนั้นเขาบริจาคเงิน แล้วก็จะเอา จะเอาเงินนั้นมาทำศาลากุโบร์นี่ทำได้ไหม
ครับครับเดี๋ยวครับตอบให้นะครับ
อ่าเดี๋ยวตอบให้นะครับ
อืม
ครับครับครับสลามอะลัยกุม ครับจัดฟุตบอลอาจารย์ครับ
คือจัดฟุตบอลถ้าหากว่าแข่งขันกันเป็นการพนัน
ฮะ
เอาเงินชนะพนันตรงนั้นเอามาบริจาคทำความดี
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นความดีอะไรก็ตามแต่
ครับ
ไม่ได้ทั้งสิ้นถ้าเป็นเงินพนันนะ
ฮะ
เพราะในหลักการของอิสลามเนี่ยพี่น้องจำไว้นะ เงินบาปเอามาทำบุญไม่ได้ จำประโยคนี้เอาไว้นะเงินบาปเนี่ยได้แก่ดอกเบี้ย
ครับ
การพนันเงินถูกหวยถูกลอตเตอรี่เงินค้าเหล้าเงินค้ายาเสพติดเงินคดโกงเข้ามา
ฮะ
เงินบาปเอามาทำบุญไม่ได้
ครับ
ไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับแล้วก็ท่านเกิดโทษด้วยนะ
ฮะ
โทษฐานดูถูกดูหมิ่นต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
พอหลักการอิสลามเนี่ยเงินคุณจะไปปล้นใครมาได้ก็ตามแต่เอามาทำบุญให้สุเราไม่ได้
อืม
เงินบาปเนี่ยเอาออกไปไกลๆเลยนะครับอย่าเอามาทำบุญ
ฮะ
ถ้าการแข่งขันฟุตบอลตรงนี้เป็นการเล่นการพนันพอชนะพนันปั๊บเอาเงินตรงนี้เอาไปทำศาลากูโบไปถมที่กูโบไปทำรั้วกูโบไม่ได้ทั้งสิ้น
ครับ ฮะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นเงินพนัน ท่านแข่งขันกันไป มีชิงถ้วยรางวัลพอได้ถ้วยรางวัลกันแล้วว่าเออเราชนะกันเอองี้เรามาซอดกอกันดีกว่า
อืม
ต่างคนก็ต่างควักห้าร้อยสามร้อยพันหนึ่งแปดร้อย
อืม ครับ
ถ้าควักกันอย่างเงี้ยไม่ใช่เงินฮารามไม่ใช่เงินบาปตรงนั้นเอามาทำได้นะครับวัลลอฮุอาลัมครับ
ฮะ ครับผมครับเชิญสายต่อไปเลยครับตอนนี้โทรศัพท์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเชิญครับ
ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลาม
ครับเชิญครับ
ครับ
อาจารย์ครับถ้าตั้งใจขาดละหมาดแต่ไปกรอใช้ทีหลัง
ตั้งใจเลยเหรอ
ใช้ใช้ได้ไหมครับ
ตั้งใจเลยเหรอ
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งตั้งใจครับตั้งใจครับ
อืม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 
อืมอ่าครับคำถามเดียวนะครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวรอฟังนะ
ครับ
ครับผมจะจากกรอครอนครับสลามอะลัยกุม
อืม
ครับ
เออพี่น้องตั้งใจทิ้งละหมาดเนี่ยอันตรายมากนะ อันตรายถึงขั้น ถือว่าคนคนนี้เป็นผู้ที่เป็นกาเฟร เป็นผู้ที่ปฏิเสธศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะ
ครับ
เพราะท่านนบีสอนว่ามันเอ่อมันตะรอกัสศอลาห์ ขอโทษที อันอะฮดุลลซีบัยนะนาวะ